สวัสดีครับ วันนี้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเสนา เราเดินทางมาที่ศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์โคกหนองนาโมเดล เศรษฐกิจพอเพียง บ้านสวนศรีวิชัย มาศึกษาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงวันนี้นะครับ โครงการ เศรษฐกิจพอเพียงของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเสนา ได้นำพี่น้องประชาชนอำเภอเสนาเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อ เอ่อเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความพอเพียง พอประมาณมีเหตุมีผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับ ในเงื่อนไขความรู้และคุณธรรม วันนี้คงได้ประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ ในศูนย์นี้นะครับ ก็ให้ทุกท่าน รับชมนะครับ บรรยากาศภายในศูนย์ศรีวิชัยของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์ผู้ประสบความสำเร็จในด้านเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้ไปร่วมอบรมโครงการเศรษฐกิจโคกหนองนานะคะ ที่ตำบลสามกอ แล้วก็นำความรู้มาขยายผลที่ตำบลบางบางนมโคเนี่ยนะคะ
นายจำลองสุภาเวทีอยู่ หมู่เจ็ด ตำบลบางนมโคอำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เป็น ทำ สวนเศรษฐกิจพอเพียงปลอดสารพิษ ของโครงการกศน
ค่ะจะให้คุณลุงจำลองนะคะ สุภาเวทีแนะนำ การปลูกต้นไม้นะคะแล้วหรือว่าความรู้ที่ได้มาได้จากการอบรมของโครงการร่วมกับสกรระดับอำเภอเสนาเนี่ยให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างไรบ้าง
ก็ที่ไปอบรมที่จากกศนมานะ
ค่ะ
จากครูเม ก็มาปรับปรุงทำปุ๋ยหมัก ทำไอ้พวก
อืม
สารยาฆ่าแมลง
ค่ะ
เอามาฉีดผักที่เราปลูกครับ เราก็แนะนำให้เขาไปทำพวกญาติพี่น้องข้างในหมู่บ้านเนี่ย ให้ไปทำ แล้วก็ได้กินผักปลอดสารพิษไม่เป็นอะไรไม่เป็นอันตรายต่อครอบครัว ออกผลผลิตมา แล้วก็เอาไปแจกจ่ายเหลือแจกจ่ายเราก็เอาไปขาย
ค่ะ ค่ะ
แบ่งเพื่อนแล้วก็เอาไปขายที่กศนด้วยผักปลอดสารพิษเนี่ย
ก็ปลอดสาร
ครับแล้วก็ทำให้ เราอะแบบเข้าใจผมนะ
ค่ะ
ให้เรามีความรู้ความมันเพลินน่ะตื่นขึ้นมา
อ๋อมีเป็นเหมือนเป็นงานอดิเรกของเรา
ไม่มี อ่าเป็นอะไรได้ความรู้แล้วบรรยากาศมันได้ดีเช้ามืดอะไรเนี่ยตื่นออกมาแบบนี้
อ๋อ ทำให้บรรยากาศรอบๆบ้านดีด้วย
บรรยากาศอ่ารอบบ้านสดชื่นแล้วก็ตื่นมาแบบนี้
ชื่นทำให้สิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านเราดีขึ้นด้วย
รอบบ้านครับครับครับนั่นแหละผมก็ได้ซื้อต้นฝรั่งอยุธยาเบอร์สามมาแล้วก็ผมก็ซื้อ
ค่ะ
เพิ่น เพิ่นฮุงมี่ ได้มาทำการดูแลเพาะปลูกเพื่อจะทำการต่อยอด ไปจำหน่าย มันก็มีต่อยอดและมีรายได้เพิ่มเข้ามาในครอบครัวเราอีก เป็นพืชเศรษฐกิจพอเพียงอันเราอะทำอะทำอันไหนเหนื่อยแต่มันได้ผลเราทำอันนั้นแต่อันไหนที่เราทำเยอะแต่ได้ผลน้อยเราจะไม่เอาแล้วต่อไปนี้
ไส้แดงแบบนี้นะคะ รับรองปลอดสารพิษนะคะ ถูกดี มีคุณค่า
ลูกดี มีคุณค่า
ต้องบ้านนะจำลองค่ะ
ไอ้ เย้กลับมาเลยค่ะ
สกร ระดับอำเภอเสนา ส่งเสริมการเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียง เย้